สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้ะเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนค่ะ มาค่ะ กินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan อยู่นำสวนหลังเฮือนจ้ะ เมื่อวันสดใสเนาะค่ะเนาะ อากาศดีขนาดเลย สุดยอดเลยค่ะ อืม ฟังเสียงพี่นกร้องเพลง ลมพัดเย็นๆมีแฮงมีแฮง สดชื่นขนาดค่ะ โอ้ เมื่อน เมื่อวานนี้เพื่อนบ้านเอ้ย Tucata เอาอันมักเดื่อมาให้สองลูกค่ะ น่ารัก ลูกส่ำกำปั้นไปเลยค่ะ ลูกใหญ่ๆ เพิ่นเก็บมาเลยเพิ่นเลยเอามาเฮอ เอ้อก็กินแล้วแหละค่ะแซ่บหวานชื่นใจขนาดเลย แต่ว่ามันสงสัยมันมีหลายสายพันธุ์เนาะค่ะเนาะลูกใหญ่อีหลีเด้อค่ะ ข้างในมันสิเป็นอัน เพิ่นเอิ้นแต่ที่ว่าเปิดมันเป็นอันที่ว่ามัน ไส้เนาะค่ะเนาะไส้มักเดื่อนะคะ ข้างในก็บ่ได้มีแมงมีแต่เด้อค่ะสดชื่น อัน บ่ได้มีอัน บ่ได้มีแมงไม้อันจ้อว่างั้นเถอะปะ ก็ที่เพิ่นทิ่มๆไปที่เอ่ยว่าเพิ่นคือทิ่มนี่คือมันแมงไม้มันจ้อแล้วเพิ่นเลยบ่กล้ากิน เพิ่นใส่ให้ฟังก็เข้าใจค่ะเพราะว่าคนทางนี้เนาะค่ะเนาะ บ้านน่ะเพิ่นได้ปาดออกเพราะว่ามัน ผลไม้มันดีอยู่เนาะค่ะเนาะถ้าว่า มันมันแล้วแต่ความเคยชินว่างั้นเถอะว่าเพิ่นก็บ่ได้ เก็บทิ่มเป็นกะคุพู้นเด้อค่ะ ก็เลยอันเอามาให้เอื้อยสองลูก เพราะว่ามันบ่ได้มีแมงไม้จ้อ เอื้อยก็เลยมากินพอดีแซ่บ เพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าอันถ้ามันมีแมงไม้จ้อเฮาบ่เอาให้โต เฮาก็เอาทิ่มขยะไปเพิ่นบอก ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆอุตส่าห์เอามาให้เอามาให้ชิมนะคะ ก็แซ่บอีหลีมัน ลูกใหญ่แล้วก็ หวานชื่นใจหอมเนาะค่ะเนาะมักเดื่อ นั่งเบิ่งนำสวนนำแดดว่าหยังบ่ออกค่ะเพราะเป็นอัน แต่มันเป็นอากาศดีนะคะเหมือนอากาศสดชื่น ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสอะค่ะ แฟนเอ้ยหั้นเปิดประตูหน้าต่างอันให้มันระบายเนาะค่ะเนาะมันอบอ้าวนำเรือน คล้ายๆฝนน่ะลงแต่ว่ามันบ่แม่นฝนลงดอกว่ามันเป็นอากาศ อีกแบบหนึ่งแต่ว่าเป็นอากาศดีอากาศดีค่ะเสียแต่บ่มีมันยังบ่มีแดดออก ว่าถ้าเป็นตอนบ่ายๆอาจสิแดดจ้าเลยก็ได้ ตุ๊กตาว่าน่ะรดน้ำต้นไม้ จังว่าจังว่าอยู่ เอาว่าหดมื้อแลงเนาะค่ะเนาะมื้อแลงเด้อพันให้แดดมันออกก่อน ก็คุยกันเนาะค่ะเนาะตามแต่ละมื้ออันคลิปกินกาแฟนำสวนถ้าอากาศดี ก็นั่งกันนั่งกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อืมพี่นกก็ฮ้องร้องเพลงละแมงไม้ก็มาเอาน้ำหวานนำต้นดอกไม้ก็เพียบ อ่ะค่ะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะกาแฟก็หมดแล้วก็คือเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีทุกคนเลยนะคะเด้อแล้วก็มีแต่ความสุขค่ะพ้อกันคลิปต่อไปนะจ๊ะเอ้ย Tutaphafan ขอบคุณหลายๆที่มาแห้งกินกาแฟกับเอ้ยนำสวนเนาะค่ะเนาะโชคดีทุกบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ